เข้าพิธีวิวาห์แบบเรียบง่ายและก็อบอุ่นมากๆไปแล้วนะคะสำหรับคู่รักอย่างแดนวรเวชกับแพตตี้อังสุมาริน หลังจากที่ทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมานานกว่า สิบสาม ปี โดยทั้งคู่ถือฤกษ์ดีช่วงเช้าวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าพิธีวิวาห์อย่างเรียบง่าย โดยเข้ารับน้ำพระพุทธมนต์ณวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม บรรยากาศมีเพียงครอบครัวทั้งสองฝ่ายมาแสดงความยินดี รวมถึงเพื่อนพ้องคนสนิทอย่างบีมกวี ก็ได้มาแสดงความยินดีและเป็นสักขีพยานในงานวันนี้ด้วย นอกจากนี้นะคะ ทั้งคู่ยังได้มีการจดทะเบียนสมรสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดก็มีการเปิดเผยภาพบรรยากาศพิธีมงคลณวัดราชบพิธที่อบอวลไปด้วยความรัก สำหรับแดนและแพตตี้เคยเปิดใจถึงความตั้งใจแรกว่าอยากได้งานแต่งที่เรียบง่ายที่สุด ส่วนข้อดีของการจัดงานที่วัดจะนำเงินที่จะใช้ในการจัดพิธีแต่งงานไปสร้างเรือนหอ และได้ต้นทุนค่าเล่าเรียนการศึกษาให้กับทายาทตัวน้อยของทั้งคู่นั่นเอง